สวัสดีค่ะ
ไอ้กินเขาอ่ะช่วงนี้มันงานเขามันเริ่มคงที่อยู่โตเนาะมีซุมือเริ่มกินกลางคืนแล้วดิบัดนี้ เริ่มสิไข้ออกแล้ว
หน้าจะใครออกวะเนี่ย
เออ
คือว่าสวัสดิ์สิว่าหามือนี่
บ่ไปเอง มันไกลเด้เขาสิได้ลบไปลบมา
มันไกลแล้วไอ้เพิ่นมาดิ
เออ
อ้ายน่ารักอ่ะ มันไกลเลยว่าไงมา
ไกลเติบอยู่ที่ศรีสะเกษสารคาม
ก็เลยนัดพอกันมื้ออื่น
แต่งหน้าอยู่บ้านอ้าย
แต่งหน้าอยู่บ้านบาย
อยู่ห้องไลฟ์สด
แต่งหน้าอยู่ห้อง
ห้องไลฟ์สด
แล้วว่าสิไปแต่งหน้านำกันอยู่ห้องมื้ออื่นพี่น้อง
ห้องไลฟ์สด
ก็ห้องไลฟ์สดนั่นล่ะ เจ้าเข้าใจว่าข่อยว่าสิว่าห้องหยัง
ตั้งแล้วก็สิว่าห้องนอน
ว้าย ให้สิว่าห้องนอนเนาะก็ว่าห้องไลฟ์สดล่ะจ้าบอสงานเราเลิกจากโมงมานี่ขอบคุณครับบอสงานเลิกจากโมง
9 โมงเบิ่งอ้ายสิรอดบ่
เริ่ม9 โมง
แม่น
เลิกทำได้ไหม
แต่งหน้าต้อง7 โมงเลิกเที่ยง
เลิกเที่ยง ลาพี่น้องเลิกเที่ยง งานสองคน งานคลินิกบ่
แม่นงานคลินิก
งานคลินิกพี่น้องคลิปนี้ก็สิแสนวิวกันคลิปไหนไม่เจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าคนเบิ่งหลายหลาย
เป็นหยัง
จะบ่รู้นะมา
โอ้ย
<laughs> หมู่สองจะจอบเอวีหมู่สองนี่จอบอย่างเดียวเลยซื้อขึ้นฉากต่อไปนะคะ
ตะกี้อ้ายอันผู้น้อยๆจอยๆคือตีมิกล่ะ แต่อย่างหัวก็นี่อยู่ใส่สุดใดก็บ่เต็ม
หัวยังไง
ตะกี้สุดลำเขาบ่มีเงินซื้อสุดเองเด้ต้องใส่สุดวงบัดนี้สุดวงเพิ่นก็มีแต่สุดให้ผู้ใหญ่เห็นบ่คิดสภาพเอาอ้ายผู้น้อยๆจังซี่ล่ะเอายางมัด
เออ
เอายางมัดเอา
โอ้เอานมเจ้าคือไงแท้
ฮะ
นมเจ้าคือไง
มันเริ่มอัวแล้วกินทุเรียนอะไร
พร้อมแล้วพร้อมออกฉาก จบฉากนี้กันไปเลยบ่นี่ ไปว่าอยู่รถบีเอ็มคือจอดอยู่ข้างนอกแท้ เตรียมพร้อมแล้ว
พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานรีบเก็บเงิน งานรีวิวมาบักหลายเลย
เออ อันนี้มื้อนี้งานคลินิก มีแต่งานครูทั้งนั้นเลย
งานนั่นสามพลังแก้วเฮาเขาบ่ทันได้จ่ายเงินเห็นไป
ว่า
เห็นคลิปไปเอาเขาลงแล้ว
อยู่ไส อยู่ไสอยากเห็น
ออกฮอดทีวีเดี๋ยวจะให้เดี๋ยว
<laughs> อุ้ย ข้อยจะได้ไปเว้าสู่คนฟังจังนี่โอ้ย เบิ่งโทรทัศน์แหน่เด้อข้อยได้ออกโฆษณา <laughs> ไปค่ะ นี่ ผู้นี้ผู้ที่ขับรถบีเอ็มไป ผู้นี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่ผู้นี้ขับรถบีเอ็ม ถ่ายคลิปเด็ดๆมาให้ฉันแหน่ เออยามว่าเจ้าอยู่นำกันนั่น มื้อนี้เพิ่นสิไปถ่าย นำกันอยู่ห้องจ้า เขาเจ้าสิไป แต่งหน้านำกัน2คนอยู่ห้อง เข้าใจบ่ เอาเด็ดๆเอาเด็ดๆจัก3
ขอเด็ดๆบ่
นาทีแหน่โอ้ยฉันจะคลิปแหน่ หวาน
เพิ่นคือบอกว่าให้ไปส่งแล้วก็
ๆฮะ
แล้วก็กลับมาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เพิ่นบอกว่าเอา
มันจะได้คลิปบ่ล่ะ
เอา ได้จ้ะเนาะแสดงว่าเพิ่นบ่อยากให้ฮู้จักนำเด้อนี่เนาะเออ
รอลุ้นว่าสิได้บ่ได้อะ
ได้ต้องได้ล่ะ
นอนอิ่มแล้วพี่น้องเดินทางมื้อนี้
เออนอนมันอิ่มขับรถดีๆ ฉันได้เห็นขวดนึงแล้ว
ผู้ใดเอาให้
อ้ายเอาให้ เข้าใจบ่ถ่ายคลิปมาฝากนำ พี่น้องเอ้ยคาดว่าสิถ่ายคลิปมาฝากเป็นพยานเด้อคันบ่ได้หยุมหัวมัน บ๊ายบายบ๊ายบายแน่